สวัสดีครับผมมายางเล่นกันอีกแล้วจ้ะ นะโก้โก้เออโก้โก้ หนาวหนาวฟ้าก็ครึมครึมวะซะ วะซะ ครับนั่น ซ่อนเนี่ยครับ <laughs> หมาหน่อย หมาหน่อย เอ๊ะเดี๋ยวโก้เลยครับ ยางหลินจ้ะ บรรยากาศหนาหนาวก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะ <laughs> ฟ้าครึมครึม แดดก็ไม่มี หนาว ท้องฟ้าก็บ่สดใส จ้ะ คำมนั้นคนเขากันมาย่างเล่น ย่างออกกำลังกายเนาะ ฝรั่งน้อยก็อยากขึ้นไปจ้ะแต่ว่า มันเย็นบ่ได้เอาเสื้อผ้า ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆก็นี่ถุงมือก็บ่ได้เอามาให้ ย่าง รับลมแป๊บๆจะ ย่างกลับไปหารถละ ฮะ เอ้าไป ไป ไปไป เฮีย เฮีย นายกับพอไปฮอดพุ่นละ ย่างเล่นกันจ้า ช่วงนี้ก็บ่มีคลิปลง ไปเฮ็ดงานแล้วกัน อยู่บ้านบ่ค่อยมีคลิปลงจ้า <laughs> ทำหนูโอ้ ไปอะ ทำไหม ทำไหม คนขี่ม้าเขาขี่ม้ากัน คำสะ คำหนู คำ โซคำหนู ก็คำหนู คำหนูว่าฟ้าเห็นหนู ไม่อยากย่างนี่โคตรหน่อยๆนี่ ยาขอบนอมัวก็ซะ เขาเจ้าขี่ม้าจ้ะ วัวก็ดูบายบาย Steady H ขี่ม้า ยาขอบ ข้ามจ้ะ เออฮันนิกไหม <laughs> ยาขอบ บัวท่าล่ะ มาย่อมยางมาเลย Jakob! Skal jeg komme og tage dig? เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว จอยจ้ะโอ้ยกินข้าวน้ำบ่ค่อยกิน คนหน่อยๆคำจ้ะ คำโน สมมติก็ดีฟ้าซะ สักคำ Så, Jakob, hun kommer. Så Jakob, han kommer. Nikolaj. Ja. Ja. Kom. เห็ด เห็ดน้ำหมากจ้าเห็ดอัน บ้านเขาก็เอิ้นเห็ดอันเขาไข่เนาะ มันเฒ่าแล้ว อันนี้กินได้จ้ะ ก็บ่รู้จักเห็ดดอกแต่ว่านี่รู้อยู่ว่ามันกินได้ <laughs> บ่เก่งเรื่องเห็ดแต่ว่าเห็ดอันนี้ เคยมีพี่หลายคนว่ามันกินได้ เห็ดน้ำหมาก แต่ว่านี่มันออกเป็นสีเขียวๆออกเป็นสีเขียวๆเอ้ยเป็นเห็ดอันเห็ดไข่เนาะเห็ดเขาไข่
Ja, nej, det rider den anden vej nu. Det er bilen i varmen.
ต้นไม้เปลี่ยนสี ภาษา ดอกไม้ตัวดอกไม้ว่าซั่นต้นไม้จ้ะเปลี่ยนสี แต่ว่าป่านี่มันเป็นป่าสนเนาะป่าสนมันใบมันส่วนหลายมันจะบ่ค่อยเปลี่ยนสีดอกจ้ะต้นไม้แบบนี้จะเปลี่ยนสีอยู่แต่ว่าใบสนจะจะเขียวอยู่ตลอดทั้งปี บ่มีเปลี่ยน เขียวยังไสก็เขียวยังซั่น ถ้าป่าใดมีต้นไอ้ต้นใบเหลืองๆหลายน่ะ ถ้า มันช่วงใบเปลี่ยนสีนะเป็นสีเหลืองนี่จะงามงามจ้ะ ทำไมอันนี้มันจะเป็นมืดๆครึมๆแน่เพราะว่าเพราะว่าอัน สนมันใบเขียวมันบ่เปลี่ยนสีอีกจ้ะ มันใบแล่นหมดละ ต้นไม้ เหลือแต่ เดี๋ยวใบหล่นหมดแล้วก็เหลือแต่กิ่งตะกานมันเนาะ หนาว เย็นเริ่มเย็นแล้ว <laughs> ลือ <laughs> บอกน้องกับพ่อว่าไฟแดงให้หยุด <laughs> ยากกับมันหูดิหนู อ้าวไฟแดงอีกแล้ว <laughs> หมาหน่อย <laughs> เอิ้นนะไฟแดงไฟเขียว <laughs> แล่นไปกับพี่แต่สต็อป <laughs> มาหอดรถแล้วจ้ะ เอาเอา
Hvad så, Jacob? Er du med?
ได้เข้ามาบินได้เข้ามาบิน เฮ้ยนั่นไปเบโก้ แต่ตัวนั้นใบเหลืองๆงามเลยมันใบหล่นมาละ นะครับครับ เข้ามาบิน